ไม่มีความมั่นใจในเรื่องของต้นแขนใหญ่ค่ะ แล้วก็หย่อนคล้อยไม่มีความแบบกระชับค่ะ เพราะว่าเวลาทำงานใส่ยูนิฟอร์มอะค่ะ ก็จะแบบโชว์แขนนะคะ ก็เลยแบบว่าไม่มีความมั่นใจ เพราะว่าต้นแขนใหญ่ไม่กระชับค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออินนะคะ อายุ 27 ปีค่ะ วันนี้ตั้งใจจะมาฉีดสลายไขมันที่ต้นแขนค่ะ อยากจะเชิญชวนคนที่มีปัญหาเรื่องต้นแขนเหมือนกับอินนะคะ ให้แบบว่ามาฉีดแฟตที่คลินิกนี้ เพราะว่าหนึ่งคุณหมอคือแบบมือเบามากแบบมากๆเลย แล้วก็เรื่องตัวยานะคะ ก็คือแบบว่าเป็นยาของแท้ 100%เลยคุณหมออะแกะต่อหน้า แล้วก็แบบชัวร์ 100%ว่าคุณหมอไม่ได้ผสมน้ำเกลือเลยค่ะ